รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยืนยันอยู่ตรงที่เดิม ไม่เคยคิดจะไปไหน เขาเกิดตรงนี้ เขาเป็นคนไทย เขามีหัวใจดังขวานทอง พ่อค้าแม่ค้าลุงป้าอยู่ คุณครูก็ยังตั้งใจสอน แม่กล่อมลูกให้หลับตานอน ไม่ลืมที่จะสั่งสอนให้เป็นคนดี
การย้ายถิ่นฐานของประชากรไทยส่วนใหญ่เป็นการย้ายภูมิลำเนาจากชนบทสู่เมือง ถือเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคล้ายๆกันในหลายประเทศทั่วโลก โดยส่วนใหญ่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจ จากเกษตรกรรมเป็นอุตสาหกรรม การขยายตัวของเมือง การมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่มากขึ้น จึงดึงดูดผู้คนให้หลั่งไหลเข้ามาอยู่อาศัยทำมาหากินในเมืองเป็นจำนวนมาก และยังเป็นแหล่งสถานศึกษา แหล่งสันทนาการขนาดใหญ่ จึงเป็นแรงดึงดูดทำให้คนย้ายถิ่นฐานเข้ามา เพื่อเรียนหนังสือและหางานทำกันเป็นจำนวนมาก ข้อมูลจากสัมมโนประชากรและเคหะใน สาม ทศวรรษที่ผ่านมา แสดงให้เห็นภาพการย้ายถิ่นฐานของประเทศไทยอย่างชัดเจน โดยส่วนใหญ่เป็นการย้ายจากภาคต่างๆ เข้ามาสู่เมืองหลักและเมืองรอง ซึ่งข้อมูลจากสัมมโนประชากรและเคหะ สะท้อนให้พวกเราได้เห็นภาพที่น่าสนใจอย่างยิ่ง คือในช่วงเวลาที่ผ่านมา ลักษณะของการย้ายถิ่นฐานของคนไทยเปลี่ยนไป ไม่เฉพาะแต่ภาคกลางเท่านั้น ขณะนี้การย้ายถิ่นฐานกระจายไปทั่วทุกภาคของประเทศไทย ไม่เว้นกระทั่งเมืองงามปลายด้ามขวานทองของประเทศเช่นกันค่ะ
ยังไม่พอเลย มันก็มีกินได้เป็นบางอย่างอะไรเงี้ยครับ ก็คือมันต้องครบวงจรนั่นแหละอะไรเงี้ยครับ
คุณป้อมหรือคุณนิวัฒน์สุขประชัย หนุ่มใหญ่ชาวลำปางที่ย้ายถิ่นฐานบ้านเกิด ซึ่งอยู่เหนือสุดของประเทศ เพื่อมาใช้ชีวิตครอบครัวในจังหวัดใต้สุดแดนขวานทอง ที่จังหวัดนราธิวาส ซึ่งเป็นบ้านเกิดของภรรยา แต่ทั้งหมดทั้งปวงยังมีเหตุผลอีกประการหนึ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความตั้งใจในการย้ายถิ่นฐาน นั่นก็คือความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งดินขาว ทรัพยากรทางธรรมชาติ ที่รังสรรค์ทำให้จังหวัดนราธิวาสนั้น เหมาะสมที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับดินของคุณป้อมนั่นเองค่ะ
ชอบที่นี่ไหมคะลูก
ชอบค่ะ
เพราะว่า
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมาก มากี่คนคะเนี่ย
โอ้มาหลายคนเลยค่ะ
อ๋อก่อนหน้านั้นเรารู้อยู่แล้วว่านราธิวาสมีดินขาวอยู่แล้ว เคยมีโรงงานอยู่ที่โกลกอะฮะเป็นโรงงานใหญ่เหมือนกัน แต่ณช่วงเหตุการณ์ช่วงนั้นโรงงานได้ปิดไป แต่เราเคยรู้แล้วถามแฟนแล้วว่าอ๋อที่นี่ก็มีดินขาวนี่อย่างเงี้ย แต่เราไม่รู้ว่าทำที่ไหน เรารู้จักที่เดียวก็เรียกเขาเรียกนาราดินขาวอพาร์ตเมนต์ มันชื่อนาราดินขาวอพาร์ตเมนต์มันก็น่าจะมีดินขาว แต่พอดีลงมาโชคดีหน่อย น้องญาติญาติเขารู้จักแหล่งดินเลยว่าอ๋อมันมีบ่อดินอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะที่เห็นเป็นดินขาวๆใช่ไหมคนนาราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีดินแบบนี้ทำแบบนี้ ถึงมาเห็นของเราเขาก็แปลกใจว่าอ้าวคิดว่าของเอามาจากที่อื่น บางคนเขามาเห็นดินที่เราปั้นกันอยู่ปัจจุบันเขาบอกว่าปูนปลาสเตอร์ก็มี <laughs> เขาไม่รู้จนเราบอกว่าเราคำว่าดินขาวนราธิวาสเนี่ยครับเราให้เขาบี้ดินให้เด็กให้ได้ดูเขาก็เหมือนเด็กทั้งผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ภูมิใจว่าอ๋อของบ้านเขาก็เป็นมีของดีนะ แต่ไม่มีใครรู้แค่นั้นเองครับ ก็พยายามติดต่อทางโรงเรียนพยายามลงในเพจบ่อยแล้วก็พยายามลงในเพจของ ในของพื้นที่เหมือนตากใบเหมือนนราธิวาสฮะพยายามลงไปเรื่อยๆบอกว่าเออเราทำอย่างนี้อย่างนี้นะเหมือนเป็นศูนย์เรียนรู้ใครอยากมารู้เรื่องดินมาศึกษา เราเราสามารถสอนได้ได้คุณไปต่อยอดที่โรงเรียนก็ได้เด็กเอาไปปั้นที่โรงเรียนปั้นขายก็ยังได้ไม่ต้องซื้อเตาก็ได้มาเผาที่เราสิเราก็บอกพยายามบอกอย่างนั้นประจำครับเขาก็เออนะเดี๋ยวไปลองปรึกษาผอ.ดูไปทันนั้นดูฮะเราก็พยายามอยู่ฮะอย่างน้อยเด็กก็จะได้ใช้เป็นนะครับมันไม่จำเป็นต้องมีเครื่องจักรที่ใหญ่โตมากมายนะครับแค่อัดเป็นมีศิลปะนิดนึงเด็กอยากเรียนรู้มันได้หมดครับ อ่าอย่างน้อยให้เขารู้ว่าดินบ้านเขาอะ มันมีดีนะ แทนที่จะเออไปขุดทิ้งขุดขว้างส่งไปภาคเหนือหมดอะ ก็ลองทำดูสิอย่างน้อยก็รู้ได้อ๋อเนี่ยดินเนี้ย ที่คุณคุณกินถ้วยชามมีถ้วยชามใส่ข้าวกินเนี้ย ก็มีส่วนของดินบ้านคุณนะไม่ใช่ว่าจากลำปางอย่างเดียว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการใต้สันติสุขค่ะ ที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ตรงหน้านี้คือกรรมวิธีการทำเครื่องปั้นดินเผาแบบโบราณนะคะ แต่ว่าสมัยนี้เนี่ยหลายคนอาจจะชื่นชมแล้วก็รู้สึกว่างานเซรามิกนี่มันเป็นของที่อยู่ใกล้ตัวมากกว่าเครื่องปั้นดินเผา ของในบ้านหลายชิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นหรือว่าโคมไฟหลายคนก็อาจจะเลือกใช้เป็นเซรามิก กรรมวิธีแบบนี้ก็เลยไม่ค่อยได้เห็นแล้ว แต่ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ตั้งแต่เรื่องดินไปจนถึง เครื่องปั้นดินเผาเซรามิกนั่นเองค่ะ ที่นี่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส ของที่ว่านี้เป็นของดีที่คนนราธิวาสอาจจะยังไม่เคยรู้ว่าที่นี่มีดินขาวที่มีลักษณะพิเศษ เนียนสามารถนำมาทำ เซรามิกให้มีมูลค่าเพิ่มได้ ติดตามทั้งหมดนี้ได้รายการใต้สันติสุขวันนี้ค่ะ เนี่ยดูดี ดินขาวหรือดินที่มีสีขาวหรือสีซีดจาง ทั้งในสภาพที่ยังไม่ได้เผาและเผาแล้ว ดินขาวจะมีอยู่หลายชนิดแตกต่างกันตามแหล่งที่อยู่บนผิวโลก ส่วนใหญ่เป็นดินที่เกิดอยู่ในแหล่งผุพังของหินเดิม มีขนาดเม็ดหยาบ จึงมีความเหนียวน้อย ดินขาวที่มีความบริสุทธิ์สูง เผาแล้วจะได้สีขาวบริสุทธิ์ ซึ่งนิยมนำมาทำผลิตภัณฑ์เซรามิกที่มีเนื้อสีขาวทุกชนิด ดังนั้นสีดินภายหลังการเผาจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับธุรกิจเครื่องปั้นดินเผาหรือเซรามิก แหล่งดินขาวที่พบในประเทศไทยมีหลายแห่ง เช่น ดินขาวของจังหวัดระนอง ดินขาวจังหวัดลำปาง ดินขาวของชาวปราจีนบุรี ดินขาวของจังหวัดอุตรดิตถ์ ดินขาวของจังหวัดเชียงราย ดินขาวพะโต๊ะที่จังหวัดชุมพร และดินขาวที่อำเภอสุไหงปาดีและอำเภอยี่งอที่จังหวัดนราธิวาส
สวัสดีครับผมนิวัฒน์สุภชัย พื้นเพเป็นคนจังหวัดลำปางครับ เรียนจากที่นู่นตั้งแต่เด็กจนโตจบเทคโนเซรามิก มาตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่แล้วก็มีการเรียนออกแบบมาเพิ่มเติมอยู่นิดนึง เราก็มีความพื้นฐานทางด้านศิลปะมาหน่อยนึงฮะ ตอนเด็กสุดตั้งแต่ปหนึ่งปสองปสามก็วาดรูปมาแล้วฮะ จนพ่อแม่ บอกว่าต้องตีมือแล้วแหละ งั้นคุณไม่เรียนแล้วจะเอาแต่วาดรูปอย่างเดียว หลังจากนั้นเขาก็เลยพอจบม เข้ามหนึ่งก็เรียนศิลปะมาเลย จนถึงมหกอะครับ แล้วก็มาต่อเอกออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม เพราะเราสอบศิลปะศิลปากรไม่ติด ก็เลยว่าอ่าอย่างน้อยมันก็ใกล้เคียงแล้วกัน พอเรียนออกแบบผลิตภัณฑ์มาเสร็จ อาจารย์เขาเห็นมีวีแววว่าเราน่าจะไปปั้นงานปั้นอะไรได้นะ เพราะสมัยแต่ก่อนเซรามิกมันไม่มีใครปั้นต้นแบบเขาเรียกปั้นต้นแบบแรกอะครับ เราปั้นด้วยดิน อาจารย์บอกลองไปเรียนดูสิ หลังจากนั้นก็ลองไปเรียน ช่วงเรียนเราก็มีงานทำตลอด วันนี้ทำไมไม่มีลูกแกะแบบนี้ล่ะอะไรเงี้ยเออเฮ้ยลูกค้าอยากได้เยอะนี่ถามบ่อยเราก็ปั้นแบบขึ้นมาใหม่ก็ทำโมทำอะไรขายอีกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็มีรู้แล้วว่ามันมีเงินเข้ากระเป๋า มีความสนุกอยากทำนู่นทำนี่ ก็เลยบอกว่าตอนแรกก็จะไม่เรียนเหมือนกัน พอปีสอง โรงงานมาจ้างบอกว่าไปทำงานเลยไหม เราก็อยากได้แต่เงินอย่างเดียว แต่มีเพื่อนหลายคนก็บอกว่า ก็ทนเรียนอีกปีนึงสิ อย่างน้อยจบก็อย่างน้อยก็มีปริญญา ก็ทนเรียนช่วงไปฝึกงาน โรงงานก็รับทำงานเลย แล้วช่วงนั้นก็เลยเกรดก็ไม่ค่อยดีต้องเรียน ก็ถือว่าเรียนเยอะกว่าคนอื่นแล้วสี่ปีครึ่ง
อันนี้สแกนไปหมดแล้วนะคะ
ครับผม ใช้ point แรกไปหมดแล้วนะครับได้ครับ
อันนี้ของไทย ใช่
ก็ลดไปสิบบาททุกรายการนะครับ ทุกเมนู
ใช่ค่ะ
แตงโมโซดา รวมเป็นสอง
หลังจากเรียนจบ คุณป้อมได้ทดลองทำงานในโรงงานเซรามิกที่จังหวัดลำปางอยู่เพียงไม่กี่ปี จึงได้หันออกมาทำธุรกิจส่วนตัว เปิดโรงงานขนาดเล็ก หวังเพียงเพื่อหารายได้และมีธุรกิจเป็นของตนเอง แต่เนื่องจากจังหวัดลำปางเป็นเมืองที่มีการทำโรงงานเซรามิกอยู่หลายแห่ง จึงทำให้การแข่งขันค่อนข้างสูง คุณป้อมจึงหาลู่ทางเพื่อขยับขยายเรื่องธุรกิจการทำเซรามิก และการเปลี่ยนแปลงก็เริ่มต้นขึ้น
นะช่วงนั้นมันก็ งานเรามันก็ต้องแข่งขันกับโรงอื่นเยอะ เศรษฐกิจก็เริ่มไม่ค่อยดีขึ้น แล้วจวบเหมาะกับที่ทางบ้านที่แฟนที่ที่ใต้ไม่มีคนดูแล เพราะให้เขาขึ้นไปแล้วเขาไปอยู่ไม่ได้ ทางเหนือมันหนาว เขาบอกเขาอยู่แล้วมันเจ็บกระดูก แฟนก็บอกว่าเขาต้องลงมาดูแลพ่อแม่แล้วแหละ เราอยู่ทำโรงงานต่อก็ได้นะ เราก็เริ่มหา search ดูแล้วว่าเออนราธิวาสมันมีอะไรมั่งอยู่ได้ไหมอะไรเงี้ยทั้งที่ตอนแรกมันก็มีความกลัวอยู่ในใจอยู่แล้วว่าลงมาสามจังหวัดมันคงน่ากลัวอะไรเงี้ยฮะ แต่เราก็บอกว่าเออมันก็ลองดูอ่ะถ้าไปก็ไปด้วยกัน นะถึงวันนี้ประมาณ ปลายปีหกสิบประมาณหลังพฤศจิกาส่ง งานมาสคอตงานกีฬาแห่งชาติเสร็จก็ ลงใต้เลย โดยที่ไม่บอกเพื่อนบอกฝูงแม้แต่คนเดียว <laughs> ไม่บอกใครเลยครับเพราะว่าไม่กล้าบอกมันเหมือน เราไม่กล้าบอกเราไม่อยาก ไม่รู้จะจากกันยังไงครับ นะวันขึ้นภูเขาครั้งสุดท้ายก็เจอกันแล้วบอกเพื่อนอีกคนกระซิบบอกเพื่อนอีกคนว่า เฮ้ยมันลงใต้แล้วนะมันขายบ้านขายอะไรหมดแล้วนะอะไรเงี้ย ก็ถึงรู้กันอย่างนั้นนะครับ
การย้ายครอบครัวและย้ายธุรกิจในการทำมาหากินจากเหนือสุดของประเทศลงมาเกือบสุดปลายด้ามขวานทองของคุณป้อมถือเป็นช่วงเวลาที่ต้องปรับตัวและเรียนรู้ด้วยสภาพอากาศและภูมิประเทศที่แตกต่างทำให้ทุกอย่างค่อยๆดำเนินไปอย่างช้าๆแต่ก็เป็นไปด้วยความสุขอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งคุณป้อมก็ยินดีที่จะทำให้ครอบครัวของตนเองและภรรยาได้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งหนึ่ง
เปลี่ยนเยอะมาก จากที่เราอยู่สังคมในเมือง วันๆก็อยู่แต่ห้างอยู่แต่ลานเบียร์อยู่อะไรพวกนั้นสังคมกลุ่มเซรามิก เย็นมาก็ต้องดิ้งนั่งคุยกันว่าเฮ้ยทำอะไรกันมั่งกิจกรรมอะไรมั่ง มีปัญหาเรื่องแรงงานนิดหน่อยแค่นั้นเองแต่งานของเราเองเราส่งเป็นที่อื่นอยู่แล้วปัญหาอีกอย่างคือค่าขนส่ง ที่นี่จะแพงกว่าเหมือนเราอยู่ลำปางเราส่งลงมากรุงเทพแค่เหมือนกล่องกล่องเท่ากันมันจะตกแค่เก้าสิบบาท เราจากนี้ขึ้นไปเท่ากันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทก็ทำให้ลูกค้าบอกว่าเออพี่ไว้ก่อนนะ ของพี่บวกค่าขนส่งไปแล้วมันตกชิ้นหนึ่งมันก็หลายตังค์หลายหลายบาทใช่เพิ่มขึ้นต้นทุนก็สูงขึ้นเขางั้นเดี๋ยวเขาหาที่อื่นก่อนแล้วกันอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ เราก็เรื่องเรื่องต้องมาแข่งเรื่องคุณภาพถึงปัจจุบันเราก็ได้งานออเดอร์ประจำก็คือพวกเหมือนตะเกียงนะครับ
จังหวัดนราธิวาสมีแหล่งทรัพยากรธรณีที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ มีแหล่งดินขาวที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูง ถือว่าค่อนข้างเอื้อต่อธุรกิจเซรามิกของคุณป้อมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ดินเราอยู่ลำปางมันเป็นเหมือนดินสำเร็จรูป เราสามารถไปถึงก็ชี้เอาได้เลยว่าเราดินเบอร์นี้เบอร์นี้นะเผาที่พันร้อยแปดสิบพันสองห้าสิบอะไรก็ว่าไป แต่มาอยู่นี่เราเริ่มจากใหม่ครั้งแรกสุดคือไปซื้อดินดำดินขาวมา แล้วต้องมาผสมต้องมา test ใหม่ว่ามันหดตัวกี่เปอร์เซ็นต์เราต้องปั้นต้นแบบใหญ่ขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะหดมาประมาณนี้เราก็ต้อง test ให้ได้ว่า เหมือนตุ๊กตาเหมือนเนี้ยชิ้นหนึ่ง เราทำแค่สิบนิ้วมันก็ต้อง ขยายขึ้นตอนทำแบบอะครับเพราะให้หดมาว่าอ๋อเราต้องเทสแต่ว่าที่นี่มันหด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่เราต้องมาทำเองหมดถ้าอยู่ลำปางก็คือมีเขาบอกไว้อยู่แล้วว่าอ๋อดินเขาหด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เราก็จะรู้ว่าครับ อันนี้เรางมหมดทุกอย่างก่อนแต่มันก็โชคดีไปว่ามันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายทั้งเพราะว่าดินที่นี่มันก็เป็นดินที่ดีมีคุณภาพอยู่ ฮะ
ใช้ทุกอย่างให้มีประโยชน์ ของเรานี่ทิ้งขว้างตั้งเยอะแยะนะ อ่า
กว่า ห้า ปีที่คุณป้อมได้ย้ายถิ่นฐานลงมาทำธุรกิจอยู่ที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส ทำให้วันนี้ทัศนคติในการใช้ชีวิตที่ปลายด้ามขวานแห่งนี้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ทุกอย่างแลดูสบายขึ้น มีความสันติ มีความสุขมากกว่าความทรงจำเมื่อครั้งอดีต
อืมชอบความร่มรื่นมันสบายคนที่นี่ก็เหมือนคนที่อื่นปกติก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายกันปกติอะครับ รู้จักไปมาหาสู่กัน แล้วอีกอย่างก็คือถ้าคนไม่ชอบความศิวิไลซ์เลยก็ มันก็น้อยลงอะฮะแต่พูดถึงตัวเมืองมันก็ยังมีทุกอย่างเหมือนในเมืองเมืองเมืองอื่นเหมือนกันนะฮะแต่ส่วนที่เราอยู่แค่นั้นเองเช้ามาก็ได้ยินเสียงนกเสียงกากินกาแฟมองป่ามองนั้นไปมันก็มีความสุขครับ มันก็ต่างออกไปเยอะจากที่เราอยู่นั่นเราจะไปธุระทีต้องอาบน้ำแต่งตัวต้องเตรียมแล้วว่าออกกี่โมงวิ่งเส้นไหนลำปางเราต้องอ้อมแล้วออกจะไปส่งหลานไปส่งอะไรก็ต้องออกแต่เช้ามืดแล้วฮะไม่งั้นรถติดไปไม่ทันโรงเรียน ไอ้นี่สายหน่อยก็ได้ฮะจะไปหาดใหญ่ก็แป๊บเดียวเอง <laughs> เป็นเรื่องปกติเลย
ปัจจุบันคุณป้อมและคุณจี๊ดภรรยาได้เปิดร้านเซรามิกดินนารา อยู่ที่ตำบลบางขุนทอง อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส โดยทำเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องดิน ผสมผสานกับงานศิลปะแขนงอื่นๆเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อเป็นการต้อนรับผู้ที่สนใจเรียนรู้เรื่องงานปั้นดินเผา การขึ้นรูปด้วยเครื่องปั้นแบบโบราณ มีการระบายสีการเพ้นผ้าบาติก และในบริเวณโดยรอบร้านก็ยังมีทั้งอาหาร ไอศครีม และกาแฟ เอาไว้คอยบริการเด็กๆ และทุกคนในครอบครัว รวมไปถึงจุดเช็คอินถ่ายรูป ก็เอาไว้ต้อนรับทุกคนเช่นกัน ถ้าหากใครอยากแวะมาเรียนรู้เรื่องดิน ก็ลองโทรศัพท์ไปคุยกับคุณป้อมได้ตามเบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ
ส่วนใหญ่ที่คนเขาเข้ามาเขามีก่อนแล้วในใจเขามาถึงเขาบอกว่าอย่างน้อยเขาก็ พ่อเขาดิ่งไปหากาแฟก่อนละ แม่กับลูกก็ไม่ปั้นก็ ตุ๊กตุนตุ๊กตาผ้าบาติกอะไรเงี้ยฮะสิ่งแรกส่วนใหญ่เลยมาก็ตะเวนถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปหลักก่อนแล้วก็ลงโพสต์กันก่อนแป๊บหนึ่งเราก็มีความสุขได้ฮะมันก็เหมือนเขาโฆษณาให้เราด้วยครับ บางคนก็ถ่ายจนเสร็จเสร็จก็บางคนก็เดินมาก็ถ่ายรูปเขาเป็นร้อยช่วยซื้อน้ำเขาสักแก้วที่อะไรเงี้ยก็มีครับ ก็เชิญชวนนะฮะลองเข้ามาสัมผัสนราธิวาสไม่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายๆคนคิดหรอกครับแล้วก็มาดูว่า นราธิวาสมันก็มีของดีๆที่ต่างออกไปไม่จำเป็นต้องว่ามีแต่ภาคเหนือที่เป็นแบบนี้ครับที่นราธิวาสก็มีสิ่งที่ ที่ที่พูดได้ว่าเออก็มันก็มีดีอะครับ
คุณผู้ชมคะ และสุดท้ายนะคะ การมาอยู่ที่นี่ก็ได้รับรางวัล งานกลุ่มดินนารารางวัลชนะเลิศกับโครงการประกวดผลงานดีเด่นเครือข่ายองค์ความรู้ที่จังหวัดนราธิวาสได้มอบให้เมื่อปี หกสาม นะคะ ในนามของคนใต้จากคนเหนือลงมาอาศัยอยู่ในภูมิลำเนาของภรรยาแล้วก็ได้เห็นอัตลักษณ์ของคนในพื้นที่ก็เลยรังสรรค์ผลงานอเดะอบังขึ้นมาจะทำให้ผลงานทั้งสองชิ้นนี้ได้รับรางวัลนี่ถือเป็นความสำเร็จจากคนนอกพื้นที่ที่มาอาศัยอยู่ที่นี่ด้วยความรักในพื้นที่แล้วก็เห็นของดีมากมายที่อยู่ที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสจนกลายมาเป็นความสุขและก็ความสันติเกิดขึ้นในชุมชนเล็กๆแห่งนี้ค่ะและนี่คือทั้งหมดของรายการใต้สันติสุขวันนี้ดิฉันพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ